เซอร์ไพรส์ แทคยอน สอง พี เอ็ม คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานกลางกรุงปารีส สำนักข่าวเกาหลีรายงานภาพถ่ายของศิลปินและนักแสดงอกแทคยอน สอง พี เอ็ม ที่คุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานกว่า ห้า ปีณกรุงปารีสฝรั่งเศส ก่อนหน้านี้ไอดอลหนุ่มเคยยืนยันถึงความสัมพันธ์ของเขากับแฟนสาวนอกวงการ และทั้งคู่ถูกพบเห็นขณะออกเดทในกรุงโซล ล่าสุด ภาพถ่ายจาก The Best Photo Paris เผยให้เห็นแทคยอนกำลังคุกเข่าขอแต่งงาน โดยมีหอไอเฟลเป็นฉากหลังสุดโรแมนติก อย่างไรก็ตามภาพดังกล่าวถูกลบออกจากบัญชีต้นทางแล้ว และยังต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการจากแทคยอนอีกครั้งหนึ่ง แทคยอนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่โซลประเทศเกาหลีใต้และย้ายไปอยู่ปูซานจากนั้นย้ายไปอยู่เมืองบอสตันและเมืองเบดฟอร์ด รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาตามลำดับ จึงสามารถพูดได้ทั้งภาษาเกาหลีและอังกฤษ ทำให้กลายเป็นล่ามให้กับนิชคุณเพื่อนร่วมวงและแจบอมอดีตเพื่อน ร่วมวงที่ไม่สามารถพูดเกาหลีได้ในช่วงแรก นับถือศาสนาคริสต์เป็นนักแสดงนักร้องนายแบบพิธีกร จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหาร มหาวิทยาลัยดันกุก และจบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยโคเรีย หรือมหาวิทยาลัยเกาหลี Korea University สาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ หลักสูตรนานาชาติ เขาเข้าวงการโดยการเข้าประกวดเพื่อเป็นนายแบบในรายการ Superstar Survival ที่นครนิวยอร์ก ซึ่งเป็นรายการออดิชั่นของบริษัท เจ วาย พี แต่ก็ตกรอบสุดท้าย เป็นคนแรก อย่างไรก็ดีเขาถูกเรียกตัวเข้ามาฝึกหัดที่บริษัท นอกจากนี้ในการออดิชั่นครั้งนั้นมีเพื่อนร่วมวงอีกสองคนทำการแข่งขันด้วยคือ จุนโฮและชานซอง เขาได้ทำหน้าที่พิธีกรในงานโอลิมปิกฤดูหนาว สองพันสิบแปด และพาราลิมปิกและวิ่งคบเพลิงพาราลิมปิก และเป็นมัคคุเทศก์พิเศษที่ Culture ไอ ซี ที Pavilion ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโอลิมปิกฤดูหนาวซึ่งเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ เขาได้แสดงในเพลง Yes I'm in Love ของบาดาจากอัลบั้มที่ สี่ ของเธอและเพลง My Ear Candy ของ Big Ji Young ในปี สองพันเก้า ไม่เพียงเท่านั้น แทคยอนเคยเป็นพิธีกรรายการเพลงอินกิกาโยทางช่อง เอส บี เอส ร่วมกับอูยองและซอนลี่ เอฟ เอ็กซ์ นอกจากนี้ แทคยอนยังเป็นสมาชิกรายการเรียลลิตี้ทีวี Family Outing สอง ร่วมกับโจควอน สอง เอ เอ็ม และอิมยุนอา เอส เอ็น เอส ดี ในปี สองพันสิบ แทคยอนได้ร่วมแสดงในละครเรื่อง Cinderella Sister ทางช่อง เค บี เอส ร่วมกับมุนกึนยอง ในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด เขายังคงปรากฏตัวในละครเพลงเรื่อง Dream High ร่วมกับไอดอลชื่อดังคนอื่นๆ รวมถึงวูยัง สอง พี เอ็ม อึนยุง ทีอาร่า ซูซี่ มิสเอ ไอยู และคิมซูยุน ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายรอบปฐมทัศน์ทางช่อง เค บี เอส สอง และได้รับความรักมากมายจากผู้ชมรุ่นเยาว์ทั่วเอเชีย ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เขาเป็นสมาชิกประจำของรายการเรียลลิตี้ชื่อดังของ ที วี เอ็น ทรี มิว เอ เด ร่วมกับลี เอส อี โอ จิน และคิมควางคิว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาได้เข้าร่วมกองทัพ